เอาละครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วฮะ หลังเลิกงานกับผม นายแทน ชวนทำอาหารอีกแล้ว <laughs> อ่า วันนี้ผมมีเมนูที่ อ่าเหลือๆที่อยู่ในตู้นะครับ แล้วเอามาทำเป็นกับข้าวกิน พอดีเหลือตับไก่ อยู่ในตู้นะครับ ตับไก่ นะครับ กับขึนไก่ วันนี้ผมก็เลยอยากจะทำเมนูอ่า อ่าตับไก่ผัดกับ พริกหยวกนะฮะ เริ่มเลย น้ำมันใส่แล้วนะครับ มีกากหมูด้วย แล้วก็ตามด้วย <laughs> กระเทียมนะครับ กระเทียมนี่ผมใช้กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็ สับทั้งเปลือกเลย นะฮะ ผมว่ามันหอมดี อืม พอผัดกระเทียมพอเหลืองแล้วก็จะใส่ตับไก่นะครับ โอ้โห ตับไก่เนี่ยครับเป็นตับไก่ที่สุกแล้วนะครับ เพราะว่าผม ลวกเขาจนสุกได้ที่เลย แต่บางคนจะใช้เป็นตับไก่สดๆก็ได้นะฮะ ไม่ผิดหรอกครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ครับในเมื่อตับไก่มันสุกอยู่แล้วนะครับ เมนูนี้ที่เป็นเมนูที่ ทำง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็ว ผมก็จะตามไปด้วย พริกหยวกเลย วันนี้จัดเต็มพริกหยวก นะครับ อยากกิน <laughs> ตามด้วยแครอท แครอทที่เหลือจากเอ่อ เอามาใส่ในในไก่ผัดขิงนะครับ ก็เลยต้องใช้แรงเขาให้หมด แล้วก็หอมใหญ่ โอ้โห ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ <coughs> อันนี้ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วครับ ปรุงรสได้เลยฮะ เริ่มต้นที่ คนอร์ อร่อยชัวร์ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ ใช้ของง่วนเชียงให้หมดก่อน แล้วก็เมนูแบบนี้ตัดหวานนิดหน่อยนะครับ ด้วยน้ำตาลทราย ผมจะตัดน้ำตาลไม่เยอะนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากให้ติดรสหวานมาก นิดเดียวพอ แล้วก็ผัดนะครับ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนี่แหละครับ เมนูนี้ บางทีเราก็ นึกอยากกินเมนูที่ มัน ง่ายๆ เราก็ทำแบบนี้แหละฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการทักทายกันนะครับ แล้วก็ เม้นพูดคุยกับกับผมนะครับ ยินดีมากครับ <laughs> ชิม ว้าว รสชาติโอเคเลยฮะ ขอน้ำนิดนึง เมนู ผัด ตับใส่ พริกหยวก <laughs> เมนูง่ายๆ สะดวกรวดเร็วนะครับ รสชาติก็ได้ดังใจ อือหือ perfect ตบท้ายด้วยซอสหอยนางรมนะครับ วันนี้ใช้ของตราเด็กสมบูรณ์ โอ้โห เสียงเครื่องบินดังมากอะ เอาละ ปิดไฟ จัดจานหิวข้าวแล้ว นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะ เตรียมตัวเดินทางกันน่าดูอะ <laughs> ผมว่าจะกลับบ้านไปหาคุณนายทองย้อยหน่อย <laughs> คิดถึงเขา อืม ตักแล้วก็หก อืม ใส่ทั้งตับใส่ทั้งกลืนเลยนะครับผมเนี่ย เขาว่ากินกลืนมากๆจะได้มีกลืน <laughs> หลังสมองกลวงๆยังไงพี่คน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็บางเมนูถ้ายังไม่ได้ทำก็ ก็ยังไม่ได้ทำเนาะ <laughs> แต่วันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผัดตับบวกกึ๋นใส่กับ พริกหยวกนะครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ สไตล์นายแทน เมนูไก่นอกหม้อแล้วก็ยำยวมเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องหาวัตถุดิบครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ